สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างยูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไลป์ซิก คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2:30ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิออนอันแดอัลเทนฟอสเตอไร
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านยูนิโอนเบอร์ลิน ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ 12 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตู เสีย 10 ประตู วันนี้ยูนิโอนเบอร์ลินภายใต้การทำทีมของสเตเฟนบอมการ์ดกำลังเผชิญช่วงฟอร์มเป๋อย่างชัดเจน หลังแพ้ติดต่อกันมาถึง 3 นัด เกมรับมีปัญหาเสียประตูง่าย ขณะที่เกมรุกยังขาดความเฉียบคม อย่างไรก็ตาม ข่าวดีคือจะได้รานี่เคดิราพ้นโทษแบนกลับมาเติมเกมแดนกลางทำให้ทีมมีความสมดุลมากขึ้น คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 เน้นความแน่นในแดนกลาง และหวังใช้ความเร็วของอันซา และชองวูยองในการจบสกอร์ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนไลป์ซิกกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตู เสีย 4 ประตู วันนี้ไลป์ซิกภายใต้การทำทีมของโอเล่แวร์เนอร์ยังคงโชว์ฟอร์มโหดต่อเนื่อง โดยเกมล่าสุดเพิ่งถล่มแฟรงก์เฟิร์ตไปถึง 6 ประตูต่อ 0 ความมั่นใจของทีมถือว่าสูงมาก แม้จะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย โดยเฉพาะแนวรุกอย่างอันโตนิโอ นูซาแต่ทีมก็ยังหมุนเวียนนักเตะได้ดี โดยเฉพาะยานดิโอมองเด้ที่กำลังฟอร์มร้อนแรง คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 เน้นเกมรุกริมเส้นและการเข้าทำที่รวดเร็วเช่นเคย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ยูนิโอนเบอร์ลินจะมาในระบบ 3-5-2 นำทีมโดย เฟเดริก รอนโน ดานิโล ดูกี้ ลีโอโพเคอร์เฟล ดิโอโก ไลเต้ คริสโตเฟอร์ ทริมเมล รานีเคดิรา อันดราส ชาเฟอร์ เดริก โคน อิลเลียส อันซา ชองวูยอง ไลป์ซิกจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดย ปีเตอร์ กูลาซี คอสตา เนเดลชโควิช วิลลี่ ออบาน กาสเตโล ลูเกบา ดาวิด รอม ซาแวร์ ชลาเกอร์ นิโคลัส ไซวาล คริสตอฟ บอมการ์เนอร์ โยฮัน บากาโยโก คอนราด ฮาเดอร์ ยาน ดิโอมองเด ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านยูนิโอนเบอร์ลิน ชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตู เสีย 6 ประตู เจ้าถิ่นยูนิโอนเบอร์ลินแม้จะได้ผู้เล่นสำคัญกลับมา แต่ภาพรวมยังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกหนัก โดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือนไลป์ซิกกำลังมั่นใจมากๆ หลังเพิ่งโชว์ฟอร์มดุในหลายเกมล่าสุด เกมรุกหลากหลายและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะดิโอมองเด้ที่กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม มองว่าไลป์ซิกมีความสม่ำเสมอมากกว่าอย่างชัดเจน และมีคุณภาพทีมโดยรวมที่เหนือกว่า เกมนี้มีโอกาสสูงที่จะบุกมาเก็บชัยชนะได้สำเร็จ เปอร์เซ็นต์ที่ยูนิโอนเบอร์ลินจะชนะอยู่ที่ 25% เปอร์เซ็นต์ที่ไลป์ซิกจะชนะอยู่ที่ 60%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไลป์ซิกบุกชนะยูนิโอนเบอร์ลินไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 1
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมกิโรนา คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามซานเซบาสเตียน เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลโซเซียดาดปัจจุบันอยู่ลำดับที่ 14 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูได้ทั้งหมด 8 ประตูและเสียไป 6 ประตู
วันนี้เรอัลโซเซียดาดภายใต้การทำทีมของฟรานซิสโก แม้ผลงานในลีกช่วงนี้จะยังไม่สม่ำเสมอ แต่ภาพรวมถือว่ายังพอไปได้ โดยเฉพาะเกมในบ้านที่มักทำได้ดี พวกเขาจะขาดผู้เล่นสำคัญหลายรายทั้งฮอรี่ ออสการ์สัน มิเคล โอยาซาบาล อิกอร์ ซูเบเดีย และยานเกล เอเรราทำให้แนวรุกต้องปรับพอสมควร คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 พร้อมส่งทาเคฟุสะ คูโบะ และคาร์ลอส โซแล คอยสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกับอันเดอร์ บาเรเนเชีย และบราอิส เมนเดส ที่จะเป็นคู่หน้าลงล่าตาข่ายในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนกิโรนาปัจจุบันอยู่ลำดับที่ 18 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูได้ทั้งหมด 4 ประตู และเสียไป 8 ประตู กิโรนาฤดูกาลนี้ผลงานยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานมาก โดยเฉพาะเกมเยือนที่ยังไม่ชนะใครในลีก สภาพทีมยังคงเจอปัญหาตัวเจ็บหลายราย ทั้งคริสเตียน สตูวานี อาเบล รุอิส ปอตู ดาวิด โลเปส และ 2 ผู้รักษาประตู อย่างไรก็ตามจะได้อัสเซดิน อูนาอีพ้นโทษแบนกลับมาเสริมแดนกลาง คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยมีวาลาดิสลาฟ วานัตเป็นกองหน้าตัวเป้า พร้อมรับการสนับสนุนจากซิกันคอฟ และไบรอันกิลทางริมเส้น 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เรอัลโซเซียดาด 4-4-2 อเล็กซ์ เรมิโร จอห์น อารัมบูรู จอห์น มาติน อาริต เอลุสตอนโด เซอร์กิโอ โกเมส ทาเคฟุสะ คูโบะ จอห์น กอโรชาเตกิ คาร์ลอส โซแล กอนซาโล เกเดส อันเดอร์ บาเรเนเชีย บราอิส เมนเดส กิโรนา 4-3-3 เปาโล กัสซานิกา อเลฮันโดร ฟานเซส วิตอร์ ไรส์ ดาลีบลิน อเล็กซ์ โมเรโน อัสเซดิน อูนาอี แอ็กเซล วิสเซล อีบัน มาติน วิกเตอร์ ซิกันคอฟ วลาดิสลาฟ วานัต และไบรอัน กิล ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านเรอัลโซเซียดาดชนะ 2 นัด เสมอ 3 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูได้ทั้งหมด 8 ประตูและเสีย 4 ประตู เจ้าถิ่นเรอัลโซเซียดาดแม้ฟอร์มในลีกจะยังไม่คงเส้นคงวา แต่เกมในบ้านถือว่าทำได้ดี และมีผลงานเหนือกว่ากิโรนาชัดเจนในช่วงหลัง ขณะที่ทีมเยือนกิโรนามีปัญหาหนักทั้งเรื่องเกมรุก เกมรับ และการเล่นนอกบ้านที่ยังไม่ชนะใครเลยตลอดฤดูกาลนี้ทำให้แนวโน้มของเกมนี้ยังคงเทไปทางเจ้าบ้านที่ทรงบอลดีกว่า และยังได้เปรียบการเล่นในถิ่นตัวเอง มองว่าเรอัลโซเซียดาดมีโอกาสสูงที่จะเก็บ 3 คะแนนในเกมนี้ เปอร์เซ็นต์ที่เรอัลโซเซียดาดจะชนะอยู่ที่ 60% เปอร์เซ็นต์ที่กิโรนาจะชนะอยู่ที่ 25%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านเอาชนะกิโรนาไปด้วยสกอร์ 2-1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการเซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเลเช่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างปิซา คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเวียเดลมาเร่ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลเช่ ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 17 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้เลเช่ภายใต้การทำทีมของยูเซบิโอ ดิฟรานเชสโก ผลงานในลีกช่วงหลังถือว่าทำได้พอใช้ เมื่อมีเกมที่ชนะทีมใหญ่อย่างฟิออเรนติน่าและโตริโน แต่ยังมีปัญหาเรื่องความสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเกมรุกที่ผลิตสกอร์ได้น้อย ส่วนความพร้อมวันนี้จะขาดกาบี้ชอง ฟิลิป มาชวินสตี และบาลตาซา ปีอาเรตที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมด ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แดนกลางใช้ปีแอรอตติ เบริชา และซอตติโลคอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกอย่างนิโคล่า สตูลิช ลงล่าตาข่าย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนปีซ่ากันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 18 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ปีซ่าภายใต้การทำทีมของคาร์ลอส คูเอสตาผลงานนอกบ้านยังย่ำแย่และยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยในซีซั่นนี้ ส่วนสภาพความพร้อมจะขาดเอมบาล่า เอนโซล่ากองหน้าตัวหลักที่ติดโทษแบน รวมถึงตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างดานิเอล เดอร์นูน ฮวน กัวดาโด และคาวิน สเตงส์ ซึ่งส่งผลต่อเกมรุกพอสมควร ด้านการจัดทัพคาดมาจะมาในระบบ 3-5-2 แดนกลางใช้เอบิเชอร์ อากินซันมิ และมารินคอยคุมจังหวัดเกม ส่วนกองหน้าจะเป็นเมสเตอร์ จับคู่กับตราโมนีลงล่าสกอร์ร่วมกัน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เลเช่จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย วลาดิมิโร ฟาโกเน่ ดานิโล วีกา คีอาลอนดา กาสปา ติอาโก กาเบรียล อันโตนิโน กัลโล ลาซาน่า คูลิบาลี อินเบอร์ รามาดานี ซานติอาโก ปิอารอตติ เมดอน เบริชา ริคคาโด ซอตติโล นิโคลา สตูลิช ปีซ่าจะมาในระบบ 3-5-2 นำทีมโดย ซิโมเน่ สคูเฟตตี อาตูโร คาลาเบรซี อันโตนิโอ คาราโชโล ซิโมเน่ คาเนสเทรลี อิดริซา ตูเร่ มิเชล เอบิเชอร์ เอเบเนเซอร์ อากินซันมิ มาริอุส มาริน ซามูเอเล่ อันโกรี เฮนริก เมสเตอร์ มัตเตโอ ตราโมนี ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเลชเช่ชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 7 ประตู เลชเช่แม้ผลงานในบ้านจะไม่นิ่ง แต่ยังถือว่ามีช่วงเวลาที่ทำผลงานได้น่าสนใจ เช่นการชนะทีมใหญ่อย่างฟิออเรนติน่า ส่วนทางฝั่งของปิซ่าเกมเยือนยังคงเป็นจุดอ่อนสำคัญ เพราะไม่สามารถเก็บชัยได้เลยในซีซั่นนี้ ส่วนสภาพความพร้อมจะขาดเอมบาลาเอนโซลากองหน้าตัวหลักที่ติดโทษแบน รวมถึงตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างดานิเอล เดอนูน ฮวน กัวดาโด และคาวิน สเตงส์ ซึ่งส่งผลต่อเกมรุกพอสมควร ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 แดนกลางใช้เอบิเชอร์ อากินซันมิ และมารินคอยคุมจังหวะเกม ส่วนกองหน้าจะเป็นเมสเตอร์ จับคู่กับตราโมนีลงล่าสกอร์ร่วมกัน ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเลชเช่ชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 7 ประตู เลชเช่แม้ผลงานในบ้านจะไม่นิ่ง แต่ยังถือว่ามีช่วงเวลาที่ทำผลงานได้น่าสนใจ เช่นการชนะทีมใหญ่อย่างฟิออเรนติน่า ส่วนทางฝั่งของปิซ่าเกมเยือนยังคงเป็นจุดอ่อนสำคัญ เพราะไม่สามารถเก็บชัยได้เลยในซีซั่นนี้ ส่วนสภาพความพร้อมจะขาดเอมบาลาเอนโซลากองหน้าตัวหลักที่ติดโทษแบน รวมถึงตัวเจ็บหน้าเดิมอย่างดานิเอล เดอนูน ฮวน กัวดาโด และคาวิน สเตงส์ ซึ่งส่งผลต่อเกมรุกพอสมควร ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 แดนกลางใช้เอบิเชอร์ อากินซันมิ และมารินคอยคุมจังหวะเกม ส่วนกองหน้าจะเป็นเมสเตอร์ จับคู่กับตราโมนีลงล่าสกอร์ร่วมกัน เปอร์เซ็นต์ที่เลชเช่จะชนะอยู่ที่ 55%เปอร์เซ็นต์ที่ปีซ่าจะชนะอยู่ที่ 25%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเลชเช่เปิดบ้านชนะปีซ่าไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 1
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ